ครับพี่น้อง มื้อนี้ยามเที่ยง พามากินเมนูเด็ด เบิ่งนะครับ เมนูอีหยังครับผม พี่น้องว่าอีหยังน้อนี่น้อ โดยเชฟครับ เชฟ
เชฟกระทะซอด
นี่เชฟกระทะซอด สั่งตรงมาจากคูขันหมดเด้อนี่ นี่ ว้าว สุดยอด รับประกันความแซ่บบ่ครับ
แซ่บ
อันเชฟ
เลียสุดศอก
อ้ายเลียสุดศอกคนนะ เอาท่าแห้ง
บ่แซ่บไปโรงพยาบาลโลดเด้อ
เป็นหยัง
ถือพ่อครัวตี
โอ้ สุดยอด ใกล้แล้วใกล้แล้ว ครับ ได้เวลา
ได้ช็อต
สาม สอง หนึ่ง ไป
ขอตัวนี้
ตรงลงก็มู ขอข้าวเหนียวทอด
เฮ้ย ข้าวเหนียว มากินกับเจ้า ทายคนนำบ่เนี่ย
บ่ บ่ เดี๋ยวไทยเอิ้นลูกมอด
ยาบ่ ซื่อๆดอก นี่นะ
เออ
นี่คือเอาตอนใหญ่เด้นั่น
ตอนหน่อยเด้อ
โอ้ย กินให้เบิ่งแหน่นะ
กินจังได๋มันฮ้อน
คนที่กินไข่
โอ้ย ไอ้คอยถ่ายอีกด้วย โอ้ย มาถ่ายรูปกันก่อนดิ
โอ้ย เบิ่งเชฟเพิ่นก็เฮ็ดเป็นตาแซ่บว่าซั่น
ต้องกินพริกหลาย
ต้องให้ต้อมเป็นต้อมลงเด้อ
โอ้ย โอ้ ลูกพี่พากินนั่นบ่ โอ้ย พาใส่พริกมันนี่พอกูเลย กินได้นำบ่เนาะ
โอ้ย
ให้มีดหน่อยเนาะ
นี่ล่ะ ยามนี่ล่ะเป็นตาแซ่บ เป็นไงลูกพี่ แซ่บบ่
เป็นพาสลาดแจ่ว
เป็นไง
โอ้ย คักขนาด แจ่วน่ะ
โอ้ย แม่กูกินกับแจ่ว
แซ่บน้ำแจ่วเด้
กินฮอดสุกคนเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ
สุขทุกคนเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินต้มอึ่ง
ป๊าด กินฮอดสุกคนพุ่นนะ
พี่น้องป้องไป
ป๊าด
มันต้มมันก็
บ่เบิ่ง
เคยกินเด้อครับ เบิ่ง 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 มาที่เกตบ่ได้กินเด้อต้มอึ่ง นี่ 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 โอ้ย มันแมงเม่าก็มีเว้ย
แขนขาเบิ่งกัน
กุ้งแตก กุ้งแตก แมงเม่าออก
แซ่บบ่
ระวัง ระวังเมาเด้อ
แบบแซ่บ
สุดยอด สุดยอด
บ่กินเด้อ ผู้ชายจะพากินเด้อ
มันถ่ายอยู่หั่นล่ะ